คำถามว่าเราจะขอค่า freight นี้มาจากที่ไหนคะครูโหน่งค่า freight ค่าระวางเรือ ค่าขนส่งสินค้าทางเรือนะคะ freight charge ocean freight sea freight สามคำนี้คือคำเดียวกันก็คือค่าขนส่งตรงนี้ค่ะ จากท่าเรือต้นทางถึงท่าเรือปลายทางคือก้อนนี้ค่ะ คือค่าขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ หรือเรียกย่อว่าค่า freight หรือ rate อย่างเงี้ยค่ะที่เวลาภาษาพูดเขาพูดกันค่ะ เราสามารถหามาได้จาก 3 ที่ด้วยกันนะคะ 3 แหล่งที่เลยคือ เราสามารถถามจากสายเรือตรงก็คือ shipping line หรือ shipping agent นะคะ ตัวแทนของเรือ หรือ freight forwarder ที่ให้บริการการขนส่งระหว่างประเทศสำหรับผู้นำเข้าส่งออกนะคะ คือสามารถทำครบวงจรเลยก็คือให้ freight forwarder เป็นคนเสนอค่า freight ให้ได้เช่นกันนะคะ แล้วไอ้ค่าระวางตรงเนี้ยจากท่าเรือต้นทางถึงท่าเรือปลายทางเนี่ย ตรงเนี้ยค่า freight ตรงเนี้ยค่ะนะ ซึ่งอันนี้เราพูดถึงทางเรือ ซึ่งเราใช้ตู้ขนส่งก็คือตู้คอนเทนเนอร์ในการขนส่งสินค้าจากต้นทางถึงปลายทางจะมี 2 แบบด้วยกันคือ แบบที่ว่าอะไรคะเจ้าของคนเดียว FCL ก็คือการขนส่งแบบเต็มตู้ไปคนเดียวนะคะ คือ full container load นะคะ เจ้าของคนเดียวไปคนเดียวนะคะ ซึ่งเราขอ rate นะคะ หรือค่า freight เนี่ยได้ทั้ง 3 ที่เลยก็คือขอจาก shipping line สายเรือตรง หรือ shipping agent หรือ freight forwarder ก็ได้นะคะว่าโอเค ฉันจะไปคนเดียวนะคะ สินค้าฉันมีเจ้าของคนเดียวอันเดียวเนี่ย ไปคนเดียวก็ขอจากเขาได้เลย หรืออีกประเภทหนึ่งคือของแบบไม่เต็มตู้นะคะ ก็คือของฉันมีนิดหน่อยไม่กี่คิวคิวคือปริมาตรการเอาสินค้าเข้าตู้นะคะ ซึ่งใช้วิธีเอากว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ คูณจำนวนของหาร1 ล้านนะคะ เป็น cubic เมตรเนี่ยค่ะ ว่าของสินค้าเรามีไม่เยอะไม่ถึงเต็มตู้แบบ 30 คิวเงี้ยฉันมีแค่ 2 คิว 3 คิว แต่ก็ส่งออกได้นะ เขาเรียกว่าการขนส่งแบบ LCL คือสินค้าไม่เต็มตู้ ใครเป็นคนให้บริการคะ ไม่ใช่สายเรือนะ จะเป็น freight forwarder นะคะ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการนะคะ ว่าเพื่อนๆสามารถเนี่ยขนส่งสินค้าน้อยๆได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องแบบไปจ่ายค่าขนส่งแบบแพงทางแอร์ทางอากาศนะคะ เราสามารถขนทางเรือได้เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ คือสรุปเนาะคนที่ให้บริการนะที่ให้ค่าระวางทางเรือ เราสามารถถามได้ทั้ง 3 ที่นี้เลย คือสายเรือตัวแทนเรือและ freight forwarder ค่ะ ค่ะ ชอบไหมคะเพื่อนๆค่ะ ชอบก็ติดตามที่ช่องครูโหน่งนะคะ จะมีความรู้ดีๆด้านนำเข้าส่งออกให้กับเพื่อนๆมือใหม่รับทราบกันค่ะ ติดตามไว้นะคะ